สวยมาก เห็นทั้งเมืองเลย โอ้ยจริงนะ เดินไปแล้วมันจะรู้สึกเสียวดึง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  โอ้โห โอ้ เสียว ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง
Parking
ปาร์กิ้ง
Parking คือที่จอดรถ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูวิวที่จอดรถกันว่าวิวสวยขนาดไหน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอารถไปถ่ายรูปกันสวยๆ
แป๊บนึงนะ ตึกอะไรนะฮะ
คอมต้า
คอมต้าเหรอ
ครับผม
ทำไมชื่อตึกคอมต้า
ชื่อเขาชื่อเขา
สาม สอง หนึ่ง แม่งอย่างกับนักแข่งเลยว่ะ
สำหรับสถานที่ที่เรากำลังจะไปในวันนี้นะครับ จะขึ้นชื่อว่าจุดสูงสุดของปีนังเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าปีนังฮิลครับ จัดเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากบนเกาะปีนัง โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ ถึง แปดร้อยยี่สิบสาม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าอันไหน แต่ที่มาเขามาบอกสองอย่างอะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าปีนังฮิลครับ เดี๋ยวก็ซื้อตั๋วขึ้นข้างบนนะ และบนปีนังฮิลนี้เขาเริ่มทำสกายวอล์กใหม่ครับเขาเรียก Blue Sky
บูสกาย
Blue Sky เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ
ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดบนเกาะปีนังเลยก็ว่าได้ แล้วก็เมื่อมาปีนังแล้วต้องมาที่นี่ให้ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกันเลยครับ
อย่างนี้พูดได้เลย
คาเล่วรรณกัง
ใช่ ไทยแลนด์ไทยแลนด์กะเลวาดาก้า
อ๋อ สวัสดีตอนเช้าแปลว่าตาวอ้านเหรอ
สาวอันหมายถึงว่าสวัสดีตอนเช้า
อ๋อ
ข้างบนก็มีขาย
อ๋อ ห้ามเอาเครื่องดื่มขึ้นไป แต่ข้างบนมีขาย อ๋อ
ยังพอเนี่ย
ทุกคนกำลัง
รอรถไฟครับ
รอรถไฟ รอรถรางกันนะ นี่คือหัวใจที่จดจ่อกับรถราง
ตอนนี้เรากันอยู่ที่ชานชาลามหาชัย
<laughs>
ต้องบอกว่ามาเนี่ย ทางเข้าน่ะมันแคบมาก
อ่า
สังเกตไหมเขาเพิ่งทุบกำแพงให้เราใหม่ๆเลยนะ เพิ่งทุบกำแพงให้เราออก
โอ้ยโคตรเท่ แล้วห้องแล้วห้อง เราต้องไปสูงสูง
君の虜になってしまえばきっと君の虜になってしまえばきっと
Dan kehijauan Bukit Bendera terpelihara. Kami harap anda telah You are now entering Penang Hill, a desert.
อันละสี่ริงกิต
Three two one
君の虜になってしまえばきっと
เป็นสำรอง
นี่คือรถรางสำรอง
ไม่คือเขาทำให้ดูนะเป็นรถรางสำรองนะครับ
สำหรับการเดินทางบนปีนังฮิลเนี่ยผมแนะนำว่าให้ขึ้นเจ้ารถคันนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างที่จะไกลเลย
Dia tak boleh ni lebih tak boleh.
เออเออเนี่ยทีนี้คุณสบายแล้ว
โอเค ว้าว โอ้ยสวยมากเห็นทั้งเมืองเลยนี่ถ่ายดูดูโอ้ไม่เป็นไร
โอเค
เห็นดินี่สะพานโอ้โหโคตรไกล
เออเกาะมองเป็นเรือเฉยเลย
ใหญ่ใหญ่ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
โจโจเกโจโจ
ไม่ใช่ฟาซิโก้ปยายาใช่ไหม
The coffee shop, the last station coffee shop, if you eat there, they send you back.
ว้าว
Pick up is the flower name.
Not not around.
No, the last station until here.
อ๋อ นี่คือ last station
มังกี้ครับ
เออ
อ๋อ ต้องซื้อบัตรด้วย ticket อ๋อ
Just now you see the
how much how much ticket
uh, six zero, sixty ringgit.
เนี่ยขอบคุณนะครับ See you again.
ชื่อไทย สกายวอล์กแต่ไม่รู้ว่าจะถึงสกายวอล์กไหมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าปิด
ขึ้นสกายวอล์กครับ
โอ้บัตรขึ้นสกายวอล์กเหรอฮะ
ครับ
โอเค how much
นี่เหรอ
อืม
วันนี้หกสิบริงกิต
หกสิบริงกิต
หกแปดสี่สิบแปดสี่ร้อยแปดสิบ
โอ้โอเค นี่เรามา อ๋อ thank you.
ระดับนี้นี่lagi. Betul lah.
อันนี้คือจุดมุ่งหมายสูงสุดของการเดินทางนะฮะ ที่เราจะไปขึ้นที่ปีนังฮิลก็ได้เป็นที่เนี่ยแหละ
Ke, I akan tiup whistle atau panggil. Bermaksud kena turun lah.
อ่า
Okay, sekarang boleh naik.
อ่า
Thank you.
ขึ้นไปเดินไม่ต้องวิ่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงมุมข้างๆนี่ไม่ควรจับ ถ่ายรูปได้เต็มที่
อ่า อ่า
ให้ระวังหน่อยฝนตกมันลื่น
อ่า
นะ อย่าเล่นกันนะ
อ่า
เดินแบบระวังหน่อยเพราะฝนมันตกมันลื่น
โอเค โอเค
คฤหาสน์
คนในสมัยก่อนเป็นบ้านนายเขา
น่าจะขึ้นมาชมวิวนะครับ เมืองปีนังได้นะครับนี่นะ
อืมเนี่ยแหละจะบ้านน่าจะบ้านพวกเขา
เออ แก๊งนี้แน่เลย
นี่คือเหล่าชายฉกรรจ์ที่รวมตัวกันเพื่อที่จะมองอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยจริงอะเดินไปแล้วมันจะรู้สึกเสียวดึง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 โอ้โหโอ้เสียว ให้คุ้มหน่อย
คุ้มหน่อย จะถ่ายรูปด้วยอะไร
Datang dari mana?
อ่ะ Ni orang Thailand, Bangkok mari, motor.
Ah.
Yamaha company. ผมบอกว่า นั่งมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพ
โอ้
พันแปดร้อยโล
มอเตอร์ไบค์โอ้
Danok พี่ดอนเมือง
อ่า
พี่อุตรดิตถ์
อ่าเฮ้ยพูดไทยได้
อ้าวเขาพูดไทยได้
อ่าอุตรดิตถ์
อ๋อ
พิษณุโลกพิษณุโลก
อ่า
Satu basam dua.
Tujuh puluh tujuh negeri. Satu ban jalan habis. ปีนังฮิลปีนังฮิล
อ๋อปีนังฮิลเหรอ เขาถ่าย take a photo อ่า โอเค
Boy handsome handsome. Hey boy. Handsome, yeah. Good.
Three
อ่า
three two one
อ่า handsome.
เอ
Gentleman. โอเค นี่ครับนี่
ใน อี พี ต่อไปพวกเราจะพาไปเกนติ้งไฮแลนด์ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สองพัน เมตร ที่มีความหนาวเย็นและมีหมอกตลอดทั้งปี จะเป็นยังไงเราไปเจอกันใน อี พี หน้าครับ